สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่ กันที่ จังหวัดสระแก้วนะ อำเภอเมืองนะอำเภอเมือง สระแก้วอำเภอเมืองนะ พอดีก็มาถึงที่ทำงานแล้วมาถึงที่ทำงานแล้วก็ อำเภอเมือง เมืองสระแก้วนะ ตำบลอะไรนะ ตำบลอะไรไม่แน่ใจนะ ก็ถึงที่แล้วเป็นโรง ซีแพคอินซี ซีแพคอินซีนะ ซีแพคอินซี ก็จะมาทำเจ้านิสสันนี่นะนิสสัน ตัวนี้เขาเป็นรถห้างบ้านเรานะ เป็นรถห้างบ้านเรา บ้านเราก็จะเรียกเป็น อะไรเบรกแห้งไอตัวนี้เป็นเบรกแห้งนะเขาจะเรียกเป็น344หรือเปล่า อะไรนะ434 430ผมไม่แน่ใจนะ ผมไม่แน่ใจว่าเขาเรียกอะไร เดี๋ยวผมดูรหัสคัสซีแป๊บหนึ่ง รหัสคัสซีก็มองไม่เห็นรหัสคัสซีน่าจะอยู่ข้างขวานะนิสสัน เป็นนิสสันยูดี ตัวนี้ เป็นเขาเรียกกันปลาวานเบรกแห้งนะ ปลาวานเบรกแห้ง ปลาวานเบรกแห้งนะ ปลาวานเบรกแห้งตัวนี้ ไม่ได้344ผมนึกออกแล้วมันเป็น454ตัวนี้เขาเรียก454นะเป็นรถ ห้างบ้านเรา454เป็นนิสสันปลาวานเบรกแห้งตัวนี้เป็นรถก๊าซ เป็นรถก๊าซนะ เขาได้ยกถังก๊าซออกไปแล้วได้ยกถังก๊าซออกไปจะยกเลิกก๊าซนะ ยกเลิกก๊าซ นี่เลย ก็เดี๋ยวจะใส่เป็นซีรีส์700นี่นะซีรีส์700เดี๋ยวไปดูเต็มๆกันเลย นี่นะ จะใส่เป็นซีรีส์700หัวเครื่องเกียร์ หัวเครื่องเกียร์นะ อันนี้เจ้าของไปดูมาเองนะผมไม่ได้ไปดูให้นะ เจ้าของไปดูมาซื้อมากันเองนะครับ ก็นี่เป็นซีรีส์อย่างแบบนี้เลย มา แต่อันนี้ได้เป็น เป็นถุงลมมาคานหน้าถุงลม คานหน้าถุงลมก็จะประมาณนี้ เป็นถุงลมหน้ามาก็เดี๋ยวเราไม่ได้ใช้อยู่แล้วตัวนี้นะ ไม่ได้ใช้อยู่แล้ว เราจะใช้แหนบของไอ้454นี่แหละทั้งแหนบทั้งคานหน้าเลย ใช้ของเก่าหมดนะแหนบคานหน้าใช้ของเก่าเพราะว่าความกว้างเท่ากันนะสะดือน่าจะเป็น31นิ้วนะ เพราะว่าคัสซีไม่ต้องถ่างนะรุ่นนี้คัสซี95อยู่แล้วนะก็ใช้ชุดนั้นได้นะครับ ส่วนเครื่องติดมาเป็น ยูโร5นะ ตัวนี้เป็นยูโร4เป็นยูโร4โทษทีนะ เป็น U4 เป็นยูโร4นะ ก็ถึงแล้ว อำเภอเมืองนะครับที่จังหวัดสระแก้วนะ FC มี เข้ามาเที่ยวเล่นเที่ยวหาได้นะเข้ามาเที่ยวเล่นเที่ยวหาได้ เข้ามาเที่ยวหาเที่ยวเล่นได้เลย นะครับ ก็วันนี้วันแรกนะวันนี้วันแรกผมเพิ่งจะเดินทางมาถึงเลยมันหมาดเลย แล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าคันนี้จะใช้เวลากี่วันนะ เนี่ยนะเจ้า454นี่นะ454หรือว่านิสสันปาวานนิสสันยูดีปาวานรถห้างบ้านเรานะคันนี้เป็นเบรกแห้งหมดอยู่แล้ว แต่ว่าระบบเบรกนิสสันเนี่ยเดี๋ยวผมจะต้อง สลับวงจรด้านหลังทำใหม่นิดหน่อยแต่ใช้สายเดิมได้แล้วด้านหน้าเราเดินคำสั่งมาที่หัวเก๋งซีรีส์700ใหม่นะ ก็เดี๋ยวรอชมกันเลยนะครับ ที่สระแก้วนี้เดี๋ยวก็พือแน่นอนนะเดี๋ยวช่างบอยจัดการให้ นี่นะวันนี้วันแรกวันนี้ก็เป็นวันที่2 เมษายน2 เมษายนนะ เดี๋ยวมาดูกัน นี่มันจะเป็นเบรกแห้งอย่างนี้แต่ผมต้องสลับวงจรด้านในใหม่หมดนะเดี๋ยวจัดการให้ นะครับ ก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวรอชมนะวันนี้วันแรกยังไม่ได้ลงมือนะเดี๋ยวต้อง ขยับรถเข้าไปในโกดังทำสถานที่ใหม่ก่อนนะ หาจัดสถานที่ใหม่นิดนึง อันนี้ก็เหมือนเดิม6 วัน เดี๋ยวมาดูกันว่าเสร็จไหม6 วันนี้นะครับ เดี๋ยวดูกันเลย นะ FC มีสระแก้วเข้ามาเที่ยวเล่นได้นะ เข้ามาเที่ยวเล่นได้นะครับผมอยู่อำเภอเมืองเลย อำเภอเมือง นะ ก็คลิปนี้ก็ลากันไปก่อนเจอใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์แชร์ด้วยนะครับผม